เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่ากล้องให้กล้องมันทำงานพร้อมใช้บน NVR นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะใช้วิธีการเสียบสาย LAN เข้าตัวเราเตอร์หรือตัวอินเทอร์เน็ตนี่นะครับ สาย LAN นะครับ อันนี้เป็น hub switch นะครับ hub switch ตัวนี้ต่อเข้าเราเตอร์นะ ต้องมีเน็ตนะครับในการตั้งค่ากล้อง แล้วก็นี่ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงมี 2 เส้น เดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้องให้ดูพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น C19S C19S Pro ที่ความคมชัด 3 ล้านพิกเซล C19S เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันตั้งยังไงให้พร้อมใช้บน NVR ถ้าตั้งแล้วเนี่ย ตัวกล้องจะได้ IP เราจะค้นหากล้องใน NVR เจอแบบง่ายๆเลยนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมกล้องให้พร้อมใช้นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ใช้ NVR เนี่ยสามารถทำตามคลิปนี้ได้ ผมใช้แอปพลิเคชัน OCamPro นะครับ เข้าระบบให้เรียบร้อยก็จะเจอกับหน้าตานี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมือถือต้องมีเน็ตนะครับ จะใช้เป็น 5G หรือใช้เป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับจำเป็นต้องมีเน็ตนะ แล้วก็ตัวเราเตอร์ก็ต้องมีเน็ตนะครับ ตัว hub ตัวนี้นะครับก็ต่อมาจากเราเตอร์นะ ฉะนั้นตัว hub เนี่ยมีเน็ตนะครับ ผมเสียบเข้าตัวกล้องเลยมาเริ่มกันเลยนะครับ พอมือถือเข้าระบบเรียบร้อยก็เสียบสายนะครับ เสียบสายแลนอีกเส้นหนึ่งก็เสียบ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูพร้อมกัน 2 ตัวเลย เสียบไฟเลี้ยง เสียบไฟเลี้ยงทั้ง 2 ตัวทำทีเดียวพร้อมกัน 2 ตัวเลย นะครับ วิธีการเช็คว่าเสียบสายแลนแล้วกล้องมันทำงานไหมนะครับ มันจะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะ มันจะต้องติดค้างนะครับ มันจะต้องติดค้าง เดี๋ยวมันจะกระพริบแป๊บหนึ่งแล้วมันจะติดค้างนะครับ ทั้ง2เส้นเลย เดี๋ยวลองมาดู นี่นะครับ ถ้าไฟติดค้างแบบนี้ก็คือใช้งานได้นะ กล้องพร้อมติดตั้งนะครับ โอเค หลังจากไฟติดแล้วนะครับ ให้ทำตามนี้นะ มือถือนะครับ เข้าระบบให้เรียบร้อย เข้าระบบแล้วจะเจอกับหน้าตานี้นะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์
Powered on the device, scan the QR code on the device.
ถ้ามันมีข้อความขึ้นอนุญาตนะครับ ให้กด allow หรืออนุญาตให้หมดนะครับ ต้อง allow เท่านั้นนะ allow หรืออนุญาตนะครับ ต้องอนุญาตให้หมด พอเจอข้อความนี้นะครับ กดฉันรู้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปกดตรง 3 จุดทางด้านขวามือ แล้วไปที่เพิ่มด้วยตนเอง พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะให้เรากรอกเลข UID นะครับ กับชื่อกล้องด้านบน ชื่อกล้องเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะ มันจะเป็นชื่อกล้องว่าอะไร มันไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ไปดูที่บรรทัดกรอกเลข UID นะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือ กดตรงนี้นะ มันจะให้สแกน QR code อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยมันจะมี QR code อยู่ใต้เลนส์กล้องนะครับ ให้เราสแกน QR code แบบนี้เลย พอสแกนติดปุ๊บเนี่ยมันจะได้เลขมานะครับ เลขตัวนี้มันคือเลขรหัสกล้อง แล้วกดผูกตอนนี้เลย แล้วผมจะสอนช้าๆนะครับ มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าออนไลน์แล้วก็เน็ตมีสาย กดเข้าไปดูภาพได้ด้วย แบบนี้ โอเค เรามาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ กดตรงข้างๆออนไลน์มันจะมีจุด3จุดนะครับ กดตรงจุด3จุดไปที่ตั้งค่า พอมาถึงตรงนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์อันแรก พอเจอหน้านี้นะครับ อันที่3มันจะมีตั้งค่ารหัสผ่านในลักษณะตัวอักษรปิดอยู่ ให้กดเข้าไปเลย เข้าไปเปิดนะครับ เข้าไปเปิดรหัสผ่านในลักษณะตัวอักษร กดเปิดครับ แก้ไขรหัสผ่านตัวอักษร ตรงนี้ให้ตั้งเป็นรหัสผ่านเลข8ตัวนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเลข8 8ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 หลังจากได้เลข8ตัวกดส่ง คลิปนี้ผมจะสอนละเอียดนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือการตั้งค่ารหัสกล้องให้ NVR เห็นเลข IP พอตั้งตามนี้แล้วนะครับ ตัว NVR เนี่ยให้ไปกด search ได้เลย NVR จะมองเห็นเลข IP ทันทีนะครับ ถ้าได้เลข IP แล้วเราก็จดเลข IP ไว้ที่ตัวกล้องก็ได้นะครับ ให้จดเลขสุดท้ายไว้นะ เราก็จะดูว่าตัวกล้องเนี่ยมันเลข IP อะไรนะครับ โอเค หลังจากเปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไป restart กล้อง1ครั้งก็ได้นะครับ โดยการไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์นะ ด้านล่างมันจะมีคำว่า restart อุปกรณ์ เราจะ restart จากตรงนี้ก็ได้ หรือชักปลั๊กกล้องแล้วเสียบใหม่ก็ได้นะครับทำได้2แบบ เดี๋ยวผมจะลอง restart จากตรงนี้ดู อุปกรณ์กำลังจะ restart กดยืนยันปึ้งหลังจากนั้นให้เรารอครับ ตัวกล้องก็จะวูบไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ ผม restart ตัวไหน เดี๋ยวผมเอาสายไฟให้ดูนี่ ตัวนี้ ไฟมันก็จะดับนะครับ ไฟมันก็จะดับคำว่าออนไลน์ก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวไฟมันจะกลับมาใหม่คำว่าออนไลน์จะขึ้น นี่พอออนไลน์ขึ้นแล้วเราเข้าไปเช็คอีกรอบนึง กดตรงจุด3จุดตรงนี้นะครับ เราไปที่ตั้งค่า
Connection succeeded.
ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ไปเช็คว่ารหัสผ่านยังอยู่ไหมตั้งค่ารหัสผ่านในลักษณะตัวอักษรถ้าเปิดแล้วแสดงว่าใช้งานได้แล้ว ชักปลั๊กไปใช้งานต่อได้เลยนะครับผมตัว NVR ก็จะมองเห็นเลข IP ทันที ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งมาทำเหมือนเดิมนะครับทำให้ดู2ตัวเลย กดบวกทางด้านขวามือบน
Powered on the device, scan the QR code on the device.
กด ฉันรู้แล้ว นะครับ ไปที่จุด 3 จุดทางด้านขวามือบนอีกรอบหนึ่ง เราไปที่เพิ่มด้วยตนเอง ตรงนี้ครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับทำเหมือนเดิมเลย ตรงบรรทัดกรอกเลข UID กดตรงสี่เหลี่ยม สแกน QR code ที่ใต้กล้อง หลังจากได้เลข UID แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง มันมีคำว่าผูกตอนนี้ กดผูกครับ รอครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ รอคำว่าออนไลน์ขึ้น network มีสาย กด Play ภาพขึ้น กดย้อนกลับไป วิธีตั้งค่านะทำเหมือนเดิม ไปที่ตรงจุด 3 จุดข้างๆออนไลน์ตรงนี้ เราก็ไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ตรงนี้ แล้วก็ไปตั้งค่ารหัสผ่านในลักษณะตัวอักษรนะครับ กดเปิดตรงนี้ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งแก้ไขรหัสผ่านในลักษณะตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ใส่เลข 8 ตัว ใส่เลข 8 ตัวนะครับ ผมจะใส่เป็น 8 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 ใส่เป็นเลข 8 ตัวแล้วกดส่งไปเลย เสร็จแล้วก็ไป restart กล้อง 1 ครั้งนะครับ ด้านล่างมันจะมีคำว่า restart อุปกรณ์ กด restart กดยืนยัน แล้วรอให้กล้องดับนะครับ รอให้กล้องดับ ไฟมันจะดับนะครับ เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาใหม่โอเค พอมันมีคำว่าออนไลน์เราเข้าไปเช็คครับว่ารหัสมันยังอยู่ไหม ไปที่ตั้งค่านะครับ
Network connection succeeded.
ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านตัวอักษรถ้ามันเปิดอยู่แสดงว่ากล้องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ วิธีการตั้งค่ากล้องให้พร้อมใช้งานตัว NVR ก็จะค้นหาเจอ IP ทันที ประมาณนี้ฮะ